หนูรู้ค่ะว่าทุกคนก็มีความพยายามที่มากๆ แล้วก็ทุ่มมันสุดตัวค่ะ แต่หนูก็คิดว่าหนูก็มีความพยายามที่ไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศิลพัฒน์วิจิตรบรรจงค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่สาธิตปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ติดที่บางมดค่ะ หรือมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ เอกกราฟิกสาขา Media Art ค่ะ เพราะว่าหนูมีความชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็มีความสนใจในเรื่องการออกแบบกราฟิก ซึ่งหนูคิดว่าที่นี่เหมาะกับหนูค่ะ เรียนวิชา Drawing กับวิชานิเทศศิลป์ค่ะ ก็ Drawing ก็เหมือนเป็นการฝึกฝนเป็นทักษะไปเรื่อยๆค่ะ และนิเทศศิลป์เหมือนเป็นการหาสไตล์งานว่าตัวเราชอบสไตล์ไหนหรือว่าก็ทำหลายๆอย่างไปเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงช่วงทำ port ที่เริ่มคิดโปรเจกต์เอง คิดคอนเซปต์หรือว่าเริ่มงานเองค่ะ โดยที่ไม่มีโจทย์ให้เป็นการคิดงานเองหมดเลยค่ะ ค่ะ หนูจะยกตัวอย่างมา 3 ชิ้นนะคะ ที่หนูชอบที่สุด อันดับแรกก็จะเป็นงานเกมค่ะ เป็นการออกแบบเกมผี ซึ่งจะเป็นแนว Cookie Run ค่ะ เป็นการเอาตัวละครมาวิ่งๆ แล้วก็หนูจะทำเป็นตัวกราฟิก แล้วก็เป็นตัวการ์ตูนค่ะ หนูคิดว่างานนี้ที่หนูชอบที่สุดเพราะว่าเป็นสไตล์ของหนูชัดเจนค่ะ ที่หนูรู้สึกว่าหนูทำแล้วหนูชอบที่สุด ก็จะมีเป็นชาร์ตสีที่มีความหม่น โดยที่หนูจะเอามาประยุกต์กับงานเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็น element ที่ใช้ค่ะ เช่นตัวละคร element ที่นำมาออกแบบ inspiration หนูจะได้มาจาก การ์ตูนดิสนีย์ค่ะ ที่จะเป็นออกแนวเทพนิยาย เพราะว่าหนูก็ชอบการอ่านเรื่องเทพนิยายเหมือนกันค่ะ ช่วงนั้นหนูชอบเล่น Cookie Run ค่ะ ก็เลยสนใจใน gameplay แล้วก็คิดว่าสามารถเอามาประยุกต์กับการใช้เป็นกราฟิกได้ดีค่ะ ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ หนู ค่อนข้างคิดว่าเรื่องสีมีผลต่องานมากๆเลยค่ะ ก็สีที่ใช้นะคะจะเป็นสีโทนหม่นๆค่ะ โดยสีแดงที่จะใช้นะไม่ใช่สีแดงที่เป็นสีแดงสดแต่เป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ เพราะว่าคิดว่ามันสามารถประยุกต์ถึงการเป็นเลือดเป็นความสยองขวัญได้ดีค่ะ แล้วก็สีเนื้อที่เป็นออกโทนเหลืองหม่นๆ เพราะว่ามันจะมีความหม่นแล้วก็ไม่สดใสมากค่ะ ไม่งั้นมันจะดูหลุดจากงานเกินไป ส่วนอันนี้จะเป็นงาน CI ค่ะ จะทำเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสค่ะ เป็นอาหารเช้า ซึ่งจะเหมาะกับคนที่มาทานอาหารในตอนเช้าเป็นคนวัยทำงานค่ะ ก็จะเห็นว่ามีการใช้ชาร์ตสีที่เป็นโทนอุ่นเหมือนกัน อันดับที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นงานไพ่ทาโร่ค่ะ โดยหนูจะอิงมาจากนิทานที่หนูนำมาคิดเป็นคอนเซปต์เองค่ะ โดย ก็จะมีนำมาประมาณ 6 ไพ่ค่ะ โดยแต่ละไพ่นั้นก็จะมีคอนเซปต์เป็นของตัวเองค่ะ เป็นการอิงมาจากต้นฉบับ แล้วก็นำมาประยุกต์กับความหมายของไพ่ด้วยค่ะ ตอนนั้นยอมรับเลยค่ะว่ากดดันมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าคนรอบตัวมีแต่คนที่งานโหดๆทั้งนั้น แล้วก็มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบงานเราดีพอหรือยังอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่ติวเขาก็จะพยายามบอกให้มั่นใจในงานตัวเองค่ะ เพราะว่างานเราก็มีสไตล์ของเราก็ไม่ได้แย่กว่าคนอื่น ก็รู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มั่นใจในงานตัวเองขึ้นค่ะ ก็พี่ติวแนะนำว่าให้เขียน planner ค่ะ ถ้าเกิดคิดว่าจะทำไม่ทัน เพราะว่า planner จะเป็นตัวที่ช่วยบอกว่าต่อไปเราต้องทำอะไรหรือว่าเราต้องทำอะไรวันไหน เพราะว่าถ้าเกิดเขียนแล้วมันจะรู้ว่ามันมีเวลาเหลือค่ะ ที่นี่นะคะก็มีเพื่อนที่น่ารักหลาย ๆ คนเลยค่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ติวคนเดียว แล้วก็มีพี่ติวที่คอยให้กำลังใจเราค่ะ คิดว่าพื้นฐานอยากให้ทำพื้นฐานให้แน่นก่อนค่ะ แล้วส่วนเรื่องคิดงานเราสามารถหา inspiration ได้จากหลาย ๆ ที่ค่ะ ตอนนี้ก็เลยคิดว่า สิ่งที่สำคัญน่าจะเป็นพื้นฐานมากกว่าค่ะ แล้วก็มีน้องหมาให้เล่นด้วยค่ะ น่ารักมาก ๆ เลย